รถไปไปแม่ไม่ได้รถไปเดี๋ยวฝนจะตกแล้วรีบเล่นเลยค่ะ
เมืองไทยนี่ก็แก้ปัญหายาก มันเหมือนกับมีคนอยากเลี้ยงแล้วก็เวลาเบื่อก็ ทิ้งออกนอกบ้านปล่อย มันเกินกำลังที่ป้าจะรับได้มันเยอะ แล้วป้าก็ไม่ใช่เป็นคนมีตังค์ที่จะมี
อืม
ตังค์ซื้ออาหารซื้อข้าวอะไรให้หมากิน ถ้าไม่มีคนใจบุญมาช่วยนี่ป้าก็แย่แล้ว มันก็อดอยาก
ถ้ากระดูกสันหลังได้รับความกระทบกระเทือนอาจจะหักคอคอหมูเลี้ยงเขาแก่แล้วค่ะแก่แล้วก็ ตั้งชื่อให้ The Winner
ชื่อ The Winner
ค่ะบอกเขาบอกว่าเขา
ต้องสู้ๆนะ
ต้องเขาต้องชนะ ก็บอกกับเขาว่าหนูต้องชนะนะชนะคนที่เขาเอาหนูมาทิ้งอ่ะ เวลากินข้าวก็ต้อง เอาช้อนตะล่อมตะล่อมเข้าไป